สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับโอเคฟินวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงสถานการณ์การ แพร่ระบาดของโรคลัมปีสกิน แล้วก็มีโรคอื่นๆนะครับจะได้มาพูดรายละเอียด แล้วก็วันนี้ก็จะมีการตอบคำถามพี่น้อง เอฟ ซี ที่ส่งคำถามเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ลงรูป แม่วัวที่ฟาร์มของเรานะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เร็วมากนะครับ หนึ่งเดือนกับสิบหกวันเป็นสัตว์แล้วพี่น้องก็ถามเข้ามา ว่าบำรุงดูแลยังไงนะครับ อันดับแรกก็ดูที่พันธุกรรม พันธุกรรมนี่ถือว่ามีความสำคัญนะครับวัวตัวนี้แม่เขาก็เป็นสัตว์เร็ว คลอดลูกสองเดือนนี่เป็นสัตว์แล้ว พอถึงเขานี่ก็แป๊บเดียวก็เป็นสัตว์เหมือนกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงของเราด้วยนะครับเรื่องอาหารโภชนาการนะครับอาหารที่ให้กินมีพลังงานโปรตีน ได้รับแร่ธาตุครบถ้วนสมบูรณ์ไหมอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพราะว่าวัวที่คลอดออกมาเนี่ยถ้าได้รับอาหารไม่สมบูรณ์เนี่ย มันก็จะไปกับนมหมดก็คือถ้ามันไม่สมบูรณ์มันก็จะเอาความสมบูรณ์ของแม่ไปสร้างนมนะครับบางทีก็มีการย่อยสลายเอาเนื้อแม่นั่นแหละไปเป็นโปรตีนในนมแม่ก็จะผอมลงผอมลง ผอมลงทุกวันนะครับก็จะไม่เป็นสัตว์ เราก็ควรที่จะรักษาระดับร่างกายของแม่วัวให้ได้คะแนนสามเหมือนที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนๆนะครับให้อยู่ในระดับสาม นะครับแม่วัวก็จะเป็นสัตว์เราก็เสริมพวกอาหารข้น โปรตีนสูงนะครับช่วงนี้ให้โปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เสริมแร่ธาตุฟีมิกนะครับอยู่ที่ฟาร์มเราก็ใช้ โปรตีนวิท beef cattle นี่ใช้เป็นประจำ นะครับไม่เคยขาดเลยนะครับ เมื่อเป็นสัตว์รอบแรกก็ยังไม่ถึงสองเดือนเราก็ยังไม่ผสมดูรอบหน้าคอยดูรอบหน้านะครับเราก็จะผสมมาพูดถึงสถานการณ์ ของโรคลัมปีสกินก่อนนะครับซึ่งเป็นโรคที่ตอนนี้บางพื้นที่ก็ เริ่มที่จะซานะครับซาหมายถึงว่าโรคสงบลงแล้วแต่ ที่ตามมาคือต้องมาตามรักษาแผล นะครับบางท่านก็ เป็นแผลวัวเนี่ยเป็นแผลต้องตามรักษากันยาวเลยนะครับบางตัวเป็นเดือนแล้วยังไม่หายเลยแต่บางพื้นที่ตอนนี้ก็ ยังมีการระบาดอยู่ พื้นที่เดิมบางตัวนะครับชาวของคอกอื่นก็หายหมดแล้ว บางคอกก็เพิ่งเป็นก็มีครับตอนนี้ในพื้นที่แสดงว่าโรคนี้มันยังอยู่นะครับมันยังไม่หายยังไม่หายไปไหนก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ก็พอดีมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าวัวที่ป่วยเป็นลัมปีสกินหายแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นอีกไหม นะครับ ก็ตอบอย่างนี้นะครับว่าตัวที่หายแล้วในช่วงนี้ช่วงใหม่ๆแรกๆเนี่ยไม่ใช่มันหายครับคือวัวมัน พอมันเป็นปุ๊บ เรารักษาหรือบางตัวไม่ได้รักษามันมีภูมิต้านทานขึ้นมานะครับเมื่อภูมิมันลด อาจจะด้วยสาเหตุความเครียดก็ดีการขาดอาหารโภชนาการ อากาศเปลี่ยนแปลงหรือหลายๆประการที่ทำให้วัวเครียด ภูมิลด นะครับเมื่อภูมิลดปุ๊บโรคมันก็ ที่ภูมิคุ้มกันจับเชื้อเอาไว้นะมันก็ก่อโรคขึ้นมานะครับมันก็ป่วยได้เหมือนเดิมนะครับอ่านี่บางตัวบอกว่าหายประมาณเดือนหนึ่งแล้วกลับมาเป็นอีก นะครับก็แสดงว่าในร่างกายเขามีเชื้ออยู่ แต่ว่าภูมิเขากดเอาไว้นะครับภูมิภูมิต้านทานในตัววัวนะกดเอาไว้ กดเชื้อเอาไว้ไม่ให้แสดงอาการแต่พอภูมิลดปุ๊บนะครับ มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เริ่มต้นรักษาใหม่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะลูกวัว นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรคำถามที่ถามเข้ามาเป็นคำถามที่ดีมากนะครับเป็นแล้วเป็นอีกได้ ก็คงจะต้องทิ้งเวลาประมาณนู่นแหละหายประมาณสักสองเดือนสามเดือนนู่นแหละครับมันจึงจะถือว่าหายจริงๆก็คือภูมิมันแข็งแรงจริงๆช่วงนั้นก็จะหายยาวไปเป็นถึงห้าเดือนนู่นแหละครับ ถ้าได้รับเชื้อก็จะกลับมาเป็นอีกได้เพราะว่าหลังจากหายห้าเดือนเนี่ยมันก็จะ สามารถเป็นโรคนี้ได้อีกนะครับก็วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือวัคซีนนะครับก็ช่วงนี้ก็มีวัคซีนเข้ามาเยอะแยะ ของสมาคมผู้บำรุงพันธุ์โคบราห์มันในประเทศไทยตอนนี้ ก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้จัดหาวัคซีนมาให้ครั้งละหมื่นโดส เป็นรอบที่สองแล้วครับรอบที่สองแล้วก็พี่น้องที่เป็นสมาชิกก็ รอรอบที่สามนะครับรอบที่สองก็หมดหมดเขตแล้วนะครับรอรอบสามก็เอามาไว้ ว่าใช้ในฟาร์มของท่านนะครับที่เป็นสมาชิกของสมาคมนี้ นะครับ คำถามต่อมานะครับ ถามเรื่องวัคซีนนี่แหละการฉีดวัคซีนลัมปีสกิน สามารถฉีดวัวแบบไหนได้บ้าง นะครับโดยเฉพาะหลายท่านสงสัยว่าวัวท้อง ฉีดได้ไหมวัวท้องฉีดได้นะครับฉีดได้ฉีดได้เลยนะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ลูกวัวนะครับลูกวัวก็คือวัคซีนนี้ฉีดได้ทุกเพศทุกวัย ถ้าเขาแข็งแรงฉะนั้นลูกวัวที่คลอดออกมาเนี่ย เราต้องประเมินก่อนว่า แข็งแรงมากน้อยแค่ไหนจึงจะฉีด นะครับ ก็คือวัวเนี่ย บางทีคลอดออกมาเนี่ยภูมิอะไรเขายังน้อยอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้ถึงระยะเวลาที่เหมาะสมก่อนก็ตามหลักก็ประมาณเดือนขึ้นนะครับ เดือนขึ้นสามารถฉีดวัคซีนลัมปีสกินได้เลยไม่ต้องรอ มากกว่านี้ หรือบางที บางตัวช่วงที่แม่ท้องอยู่ ได้รับวัคซีนไปแล้วเราก็ประเมินอาการดูว่าลูกที่ออกมาน่ะมันจะได้รับภูมิจากแม่ไหมภูมิก็จะมาทาง นมน้ำเหลืองน้ำนมเหลือง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภูมิต้านทานที่จะถ่ายทอดจากแม่มาสู่ลูก ตัวนี้แหละสำคัญฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่มีวัวคลอด ก็ต้องพยายามให้ได้กินนมน้ำเหลืองให้เร็วที่สุดนะครับภายในสองชั่วโมงนี่ต้องได้กินแล้วนมน้ำเหลือง นะครับถ้ามันลุกกินเองไม่ได้ก็ต้องรีดกรอกหรือพยุง ให้ไปดูดนมแม่ให้ได้นะครับนมน้ำเหลืองสำคัญนะครับมันก็จะมีภูมิต้านทานมีวัคเป็นวัคซีนนะครับนมน้ำเหลือง นะครับที่ถ่ายทอดจากแม่มาให้ลูกนะครับ ก็ฉีดได้ทุกเพศทุกวัยแต่ลูกวัว อย่างน้อยให้อายุ หนึ่งเดือนขึ้นก่อนนะครับค่อยฉีดนะครับก็ คำถาม เรื่องวัคซีนนะครับคำถามต่อมานะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านสงสัยว่า คอกที่มีตัวป่วยเป็นโรคแล้ว นะครับหรือมีโรคระบาดเข้ามาในฟาร์ม แล้วนะครับ จะให้วัคซีนดีไหม นะครับก็คือ ตามจริงแล้วเนี่ย เมื่อโรคมันเข้ามาแล้วจะสังเกตว่าบางตัวมันก็ป่วยก็มีอาการของโรคบางตัวก็ไม่ป่วย ตัวที่ป่วยก็คือ ภูมิคุ้มกันไม่สามารถจัดการกับเชื้อได้มันก็แสดงอาการป่วย นะครับเราก็รักษาตามอาการนะครับส่วนตัวที่ไม่ป่วยไม่มีอาการของโรคแสดงว่า วัวตัวนั้นมันมีภูมิต้านทาน นะครับภูมิต้านทานก็จะไปจับเชื้อไว้ นะครับก็สรุปว่าในคอกนั้นเมื่อมีตัวป่วยแล้วมันได้รับเชื้อทุกตัวแหละครับ แต่ตัวที่ไม่แสดงอาการแปลว่ามันมีภูมิต้านทานนะครับ ทีนี้เมื่อมันหายแล้ว เหมือนประเด็นแรกที่ถามเข้ามาเมื่อกี้มันจะกลับมาเป็นอีกได้ไหมก็คือมันยังมีเชื้อโรคอยู่ในตัวอยู่ นะครับบางตัวภูมิต้านทานดีมันก็จับไว้ อย่างมั่นคงเลยมันก็ไม่กลับมาแสดงอาการอีก นะครับ หรือจัดการเชื้อโรคหมดไปได้แต่บางตัว เมื่อร่างกายมันอ่อนแอมันเครียด นะครับมันก็กลับมาเป็นโรคได้อีก เหมือนที่พี่น้องถามเข้ามานั่นแหละว่าทำไม วัวหายป่วยแล้วเป็นเดือนแล้วทำไมกลับมาเป็นอีก นะครับการเป็นรอบหลังอาจจะไม่รุนแรงเท่ารอบแรกนะครับอาจจะหายเร็วกว่า นะครับฉะนั้นวัคซีนก็คือเชื้อโรค เมื่อเราเติมเชื้อโรคฉีดวัคซีนเข้าไปในตัวที่มันมีเชื้ออยู่แล้ว นะครับ มันก็เป็นการเพิ่มเชื้อเข้าไป นะครับแล้วก็ทำให้วัวป่วยแสดงอาการออกมา ทางที่ดีก็คือ ในช่วงที่ วัวหายป่วยใหม่ๆ นะครับ หรือตัวที่ไม่เป็นในคอกที่มีการระบาดแล้วหรือในพื้นที่ ใกล้เคียง ในหมู่บ้าน ครับมีการเป็นโรคแล้วมีการระบาดของโรคแล้ว คอกเรายังปลอดภัยอยู่หรือบางทีมันเคยมีอาการนิดๆหน่อยๆเช่นเคยเป็นไข้บางตัวเนี่ยเป็นไข้เฉยๆก็ไม่มีผื่นมีตุ่มอะไรเลย ครับบางตัวก็แค่บวม บวมตามขาหน้าตามคอ ไม่มีผื่นแต่บางตัวก็มีผื่นนิดๆหน่อยๆตุ่มสองตุ่มขึ้นมาก็หายอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาร่างกายเขาสามารถจัดการเชื้อได้นะครับพวกที่เป็นเร็วหายเร็วอะนะครับก็ฉีดเชื้อเข้าไปฉีดเชื้อโรคเข้าไปอีกวัคซีนนะมันก็ไปเพิ่มเชื้อ ก็วัวก็แสดงการป่วยออกมาทันทีนะครับก็ทางที่ดีก็รอเหมือนที่ว่านะครับ มันจะมีภูมิต้านทานอยู่ห้าเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับก็ค่อยฉีดวัคซีน นะครับ ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรเป็นยาสมุนไพรนั่นแหละครับ ชื่อว่าไวราคิว ไวราคิวครับเป็นสมุนไพรที่ที่ผลิตออกมาใหม่ครับตัวเนี้ย นะครับสรรพคุณดียังไงก็เหมาะสำหรับ พี่น้องที่ อยู่หมอหาหมอยากหมอรักษาสัตว์เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคล้ายๆยาปฏิชีวนะนะครับมันรักษาโรคเกี่ยวกับ พวกไวรัสแบคทีเรีย สร้างภูมิต้านทานอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ย พื้นที่ที่อยู่ไกลหมอหาหมอยากตามหมอไม่มาให้ ท่านก็เอาไปใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรค โดยเฉพาะโรคลัมปีสกินตอนนี้ นอกจากลัมปีสกินแล้วตอนนี้ที่กำลังระบาดคือพวกไข้สามวันนี่มาแล้วนะครับไข้สามวันไข้ขาแข็งนะครับ ไข้ขานั่นแหละครับไข้สามวันปากเท้าเปื่อย อ่านะครับมันเป็นไวรัสหมดเลยทั้งสามตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ถ้าให้กินประจำที่ยังไม่ป่วยมันก็จะสร้างภูมิต้านทานได้ ถ้าป่วยแล้วก็ช่วยรักษาบรรเทาแล้วก็รักษา นะครับ ลดไข้ลดบวมลดปวด นะครับลดอักเสบได้ได้หมดเลย นะครับตัวนี้นะครับก็ฝากนะครับสนใจก็สั่งเข้ามา หรือบางตัวที่ ใช้ยาฉีดแล้วมันไม่ตอบสนองก็เอาสมุนไพรตัวนี้ไปผสมน้ำกรอก ผสมอาหารก็ได้ผสมน้ำกรอกก็ได้ ผสมในนมป้อนก็ได้นะครับ ให้ ครั้งละหนึ่งช้อนแกงผสมน้ำประมาณห้าสิบซีซีกรอกสมมุติท่านผสมน้ำนะ ห้าสิบซีกรอกเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งสำหรับวัวที่ป่วยอยู่ตอนนี้ นะครับเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง มันจะช่วยเรื่องเชื้อแบคทีเรียนะครับต่อต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสลัมปีสกินเอยปากเท้าเปื่อยเอยไข้สามวันนี่ช่วยได้เลยนะครับแบคทีเรียไวรัสได้หมดเลยโรค เกี่ยวกับระบบหายใจและปอดได้นะครับได้หมดเลยนะครับ เช้าช้อนเย็นช้อนติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์ นะครับ ก็สินค้าตัวนี้ก็ท่านที่สนใจ อยากเอาไปลองใช้ดูก็ติดต่อเข้ามานะครับราคารวมส่ง รวมเก็บเงินปลายทางห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสินค้าตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านเป็นทางเลือกในการรักษาบางที ตามหมอก็ยาก ฉีดยาหรือบางทีฉีดยาแล้วมันไม่ตอบสนองยาไม่ได้ผลก็เอาไปใช้ดูเพราะว่าหลายท่านไปใช้แล้วได้ผลดีนะครับก็ฝากไวร่าคิว ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรรักษา ป้องกันและก็สร้างภูมิต้านทาน ในสัตว์ไม่ได้ใช้เฉพาะ วัวอย่างเดียววัวควายแพะแกะนะครับได้หมดเลยนะครับ โอเคเนาะฝากด้วยนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ